วันนี้คือเป็นวันโชคดี ขนาดร้านข้าวปิดก็เจอร้านข้าวที่ดีกว่าขนาดที่แก่ปิดยังเจอเต่าที่ดีกว่า
นี่ นี่ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลประมาณนี้ครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มาเที่ยว ตอนนี้เป็นเวลาจะบ่ายสองหรอ นาฬิกากูตายไปเนี่ย ตอนนี้บ่ายบ่ายบ่ายโมงบ่ายโมงยี่สิบสามนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สัตหีบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงบ้าง
เรียกว่ามินิมอล
อ่ะ เอาไปคุยกันไปกินเป๊ปซี่
รีวิวการแต่งตัววันนี้นะคะ เสื้อยืดกระโปรงแล้วก็รองเท้าแตะ กระเป๋า เชียร์คนเดียว การแต่งตัววันนี้ ไหนรีวิว นี้
เสื้อคลุมของเราเองนะคะ ซื้อมาจากจตุจักรค่ะ เสื้อตัวนี้ของเพื่อนจ้ะกางเกงตัวนี้ซื้อมาเองค่ะ กระเป๋าซื้อมาเองเหมือนกันค่ะ จับลิงค่ะ แต่งหน้าแต่งตาเองค่ะทุกอย่าง อี อี
เธอก่อนเธอเลย
เมื่อกี้พูดไปแล้วพูดข้างนอก
เอาเหรอ เสื้อคลุมของอิงอิงค่ะ ส่วนเดรสเพิ่งถอยมาเมื่อวานนี้
ซักยัง ซักแล้ว
ยัง
อีเหี้ยมันไม่ซักจริงเหรอ
ส่วนกระเป๋านะคะซื้อค่ะ
ไปตอนนี้กล้อง
แล้วก็ไม่เอา
กล้องฝากกล้องไว้ที่อิงโอ้ ตอนนี้หน้าก็จะแย่ๆหน่อยเพราะยังไม่ได้แต่งหน้ารอแบบ เปลี่ยนไปทะเลก่อนอันนั้นจะเป็นอีกคนนึงเลยแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเอ้ยหลังมือเป็นหน้ามือเออสักคำอ่ะไอ้
ไม่ต้องดีอ่ะ
ตลก แกได้กระโปรงอ่ะ
มองไปจะกินไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
โอ้ยยังใหญ่อ่ะ
โอ้
อุ้ยอุ้ยมันจะขึ้นมาอุ้ยสวัสดีเราชื่อโรบิน
อุ้ยตัวเบเอกเลย
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ
อุ้ยน้องมาทักทายน้องขึ้นมาทักทาย
เขาว่าขึ้นมาทักทายเราแน่เลยเชื่อดิ สวัสดีเราชื่อโรบิน
เฮ้ยไปหาเอามาไปหาเอามาไปหาเอามา
สวัสดีจ้ะอ๋อไปหาออมแล้ว โอ้ นี่กำลังวิ่งว้างฟู ว่ายมาโชว์ตัวใหญ่เลย
น่ารักจังอูเขาเหมือนมาเป็นโชว์อะ
ดูดิ
เออจริงโชว์เนี่ยรู้สึกเหมือนโชว์นะเขาว่า
อะไร
อยู่ครับ
นะมันมันไปเรียกเพื่อนให้เพื่อนตื่นแน่เลย
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วมีคนมาหา
เออตื่นแน่แล้วมนุษย์มา
อุ้ยมันปลุกจริง
ตื่นแน่แล้วมนุษย์มา
มันปลุกจริงมัน
ตัวใหญ่มากเต่าทะเลตัวใหญ่มาก
ตัวใบเอกเลยตัวใบเอกตัวใบเอกตัวใบเอก
น่ารักมากตื่นมาหาด้วยอ่ะ
ทำไมมึงใส่แมสทำไม ไม่เห็นหน้าเดี๋ยวกูลืมเผื่ออีกสิบปีข้างหน้ากูจะลืมว่ามึงเป็นใคร
โอ้
ถ่ายไว้ดู
เออถ่ายไว้ดูหน้าว่า เวลาผ่านไปนานแค่ไหนอันนี้ก็ปิดหน้าอีก
ปีข้างหน้าจะอัพหน้ามาแล้วเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าศูนย์อนุรักษ์เต่าแล้วก็ ข้างหลังเราจะเป็นโรงอนุบาลน้องเต่านะ เห็นไหมเห็นป้ายไหมอ่ะอืม แล้วก็แล้วก็ตรงนี้ตรงที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะ
ไอ้นั่นไอ้นั่น
โอ้โอ้
ไอ้อยากโชว์กล้องไปไปไปกันเลย
ตอนนี้นะคะ เราดูตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปโรงอนุบาลกันน่าจะต้องไปเห็นเต่าตัวจิ๋วกันนะคะ เย้ไปไปดูเต่าจิ๋วกันได้แล้วเพื่อนๆ
อุ้ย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 
เห็นไหมวะ
เห็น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 
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั้น
ย ไฮ เอ้ยเขาเห็นเราเขาเห็นเรา
มาโฉบมาโฉบ
นี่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 เดี๋ยวก็ว่ายมาเขามองอยู่เขามองอยู่ โอ้โอ้โอ้สวัสดี ทักจริงนะ
ทับป้า
ทักอ่ะ ตัวเลย สวัสดีฉันชื่อโรบิน
โอ้เต่า เพิ่งเคยเห็นเต่าทะเลจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวเราตัดไปตอนดูเต่าอนุบาลกันนะคะ
อุ้ย
ตัวน้อยเลย
โอ
มัน้เรียกอะไรแซมอะไรนะ เต่าแซมมี่เหรอ
แซมสัน
แซมสันสร้างสวนเสือ
แซมสัน
เอ๊ะมันทำแขนอย่างนั้น
ไหน
มาอย่างไวเลย
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น
เก็บปีก
อะไร อุ้ย อันอันไหน อันนั้นเต่าอันนี้เต่า
โอ้สวยจัง
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปดเดือน
สวัสดีค่ะ
อุ้ยทักทาย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ก็ต้องสวยมากแบบสวยมากอ่ะโอ้โหสวยจริงอย่างกับแบบภาพวาดอ่ะ
ก็น้องสวยมาก เออเหมือนภาพวาดเลยอุ้ยทำไมเต่าเป็นงั้นนะ เต่าจริงวะเนี่ย
เตา
ทำไมเต่ากระดองเป็นงั้นนะ
ทำไมบ่อนี้ถึงน้ำน้อยเหรอคะ
อ๋อถ่ายนะ
อ๋อกำลังถ่ายน้ำ
เฮ้ยใกล้นี่ใกล้ใกล้ใกล้
ได้จังเลยโอ้ ออกมาหายใจ
อ๋อ
ใช่
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้โหพี่เขาอยู่ด้วย กูเลยสะดัง อ่ะมึงเอาถือกล้องอันนี้ไปเถอะไป
วางของไว้ตรงนี้
Headshot.
ทหาร
อืม
เอาครับ
กูกูสตินะ
โอ้ยออมสิ่งอีกแล้วคน โอ้ยออมขับรถนี่ไม่
ถ่ายอินเสิร์ต
กูยิ้มอย่างเดียวกูหน้าหลุด มุมเดิมด้วย
ใช่ ถ่ายมีอินเสิร์ตไง พี โอ วี เฮ้ยมึงดูนู่นสิ
เฮีย
ดูกล้องทำไมอ่ะ
ว่าไงนะคุยกับกูบ้างอ๋อ
เฮ้ย นู่น
เอ๊ะเอ๊ะ ให้นั่งสบายมาก อย่าที่เพื่อนใจร้ายร้อง
โอ้โอ้
โอ้ยนี่มันทางเมืองนอกทางเมืองนอก
เย้
เอาประมาณเท่าไหร่ เปิดเลยเปิดเลย
สุดได้ปะ
ไม่เปิดไม่เปิด
ไอ้แม่เปิดที่เย็นมาก
นี่นะคะ
นี่ครับเราถึงแล้ว
เราหยิบกระดาษนี้ออกไปดิกระดาษ
เดี๋ยวเราให้ไนท์ถ่ายก่อนครับแล้วค่อยกินกัน สวยมากครับทุกคน อืมสวยจนแดด ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดน้ำใสค่ะ
เฮ้ยสวยละเข้ากล้องได้
นี่
เขาเขา
แปลงร่างแล้วค่ะ
เขาเขาคง
ตอนนี้เราแปลงร่างกันหมดแล้วค่ะ
แปลร่าง
แปลร่างกันหมดแล้วค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะ
เก้า
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ดิ เอาไว้ มันแย่คนรั่ว
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เราถึงหาดแล้ว
ไม่ชอบ ไปแล้วออกแล้ว
เอาละครับ เอาละคนที่เครียดคือไม่ใช่ผมนะครับคือคนนี้นะครับ
กลัวทำไม เราลูกลง
เฮ้ยมึงพูดถูกว่ะ
เหล็กทิ่ม เหล็กทิ่มก็ยังไม่เป็นที่อะไร
จริงเว้ย เราลูกลงตัว เอาละครับนี่ครับทุกคนนี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้ ฟริง จ้าสมัยล่ะ จ้าไหนวะเนี่ย นี่
โอ้โหสี
ชูชาอู
สีแปดแหลนมาก นี่ฮะเสือที่เลือกมา
แน่นอนโดดเด่น
มัดจำหนึ่งร้อยบาทค่าเสือสามสิบบาทเอาไป
Thank you
มันสวยมาก รีวิว คะแนนเต็มสิบให้ล้าน
ให้ร้านเลยเหรอ ไปไปกูอีกรอบไหม ไปไหมไปไหม ไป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  เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดมึงจะเหยียบมันเดี๋ยวกูจะบอกเฮวะ
มีเหมียวด้วยเหรอ
นี่ไงเหมียว เหมียวเล่นนะ
มีเหมียวด้วยนะ ใส่ด้วยนะ
ทำไมกูถ่ายแล้วมันดับวะแสดง
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใด ไม่เคยเห็นใคร มา